โปรดมอบพรที่ดี ให้พบของล้ำค่าที่ไม่เคยมี ทุกคนวันนี้ขอเมาส์เลยค่ะ นานๆทีจะออกมาพูดสดแบบนี้ไม่ได้พากย์เสียงอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ดิสนีย์เขามีโปรเจคฉลองครบรอบ 100 ปีดิสนีย์เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี ชื่อเรื่องของเขาก็คือ Wish พรมหัศจรรย์แล้วเหมียวไปดูมาแล้วด้วยค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปเล่าหรือ spoil อะไรนะคะ ทุกคนแอบกระซิบตรงนี้เลยว่านี่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่ายดิสนีย์เรื่องแรก ที่ผู้กำกับเป็นคนไทยค่ะเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่มีชื่อว่าอาชา
ใน
อาชาอาศัยอยู่ในเมืองที่มีพระราชาชื่อแมกนิฟิโกและมีเวทมนต์ด้วยค่ะ เมื่อชาวเมืองทุกคนอายุครบ
ค่ะ
18 ปีก็ให้เอาความฝันความหวังไปฝากไว้ที่พระราชาเพื่อเป็นการขอพรหลังจากที่ฝากพระราชาไปแล้วเนี่ยทุกคนจะลืมไปเลยค่ะว่าเคยมีความฝันอะไร
โดย แล้ว
ก็เฝ้ารอคอยเพียงแต่พระราชาแมกนิฟิโกประทานพรให้เท่านั้นเหมียวเนี่ยถ้าถามว่าไปดูแล้วชอบอะไรในเรื่องบ้างแรกเลยคือเพลงค่ะฟังแล้วติดหูมากๆกลับบ้านมายังต้องหาฟังซ้ำมีของเรื่อง
สำหรับ อย่าง แล้วยัง
Easter egg จากการ์ตูนเรื่องต่างๆ มาแอบไว้ในเรื่องนี้ด้วยใดๆคือประทับใจมากกับเนื้อเรื่องค่ะทุกคนทุกคนคือดาวจงขอพรกับดาวแล้วเชื่อมั่นในพลังของตัวเองมัวแต่รอพรประเสริฐใด
ใด เรา อย่า
ๆ จากใครมีความฝันแล้วหยิบมันออกมาลงมือทำเลยค่ะสำหรับเหมียวเนี่ยเป็นแอนิเมชันอีกเรื่องที่ดีมากๆ
ถ้า สำหรับ
ไม่ควรพลาดเลยค่ะไปดูมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
ใคร